วิดีโอนี้จะมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการปิดรอย กระฝ้า แล้วก็ปานแดงปานดำทั้งหลายนะคะ ว่าต้องทำยังไงกันบ้าง ถ้าอยากทราบติดตามชมต่อได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกนะคะ เนื่องจากว่าพิมมีกระมีฝ้าอะไรเหมือนกัน แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นชัด แล้วพิมไม่มีแบบที่จะมาให้ดูเป็นตัวอย่างได้วันนี้นะคะ ก็คือจะขออธิบายโดยการใช้คำพูดแล้วกันนะคะว่ากระฝ้าตอนนี้เนี่ยก็คืออยากจะให้แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก่อน คือกลุ่มที่แผ่นมันใหญ่ขนาดมันค่อนข้างใหญ่นะคะกับขนาดมันเล็ก ถ้าเกิดขนาดมันใหญ่เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะ ให้ปิดปกปิด ฝ้ากระปานเหล่านั้นก่อนนะคะ โดยสีที่ใช้ในการ ดูแลแต่ละแบบเนี่ยก็คือยังแบ่งแยกเป็นสองประเภทก็คือมันจะมี ที่เป็นกระฝ้าปานสีออกโทนแดงกระฝ้าปานสีออกโทนน้ำตาลดำนะคะ ถ้าเกิดเป็นสีออกโทนแดงเนี่ย ให้ใช้ under ให้ใช้ base นะคะที่เป็นออกสีโทนเหลือง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีน้ำตาลสีออกดำเนี่ยให้ใช้ base ที่มีสี undertone ออกแดง เพื่อที่มันจะได้กลบเจ้าสีที่ชัดเจนของกระฝ้าปานเหล่านั้นได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากระฝ้าปานเหล่านั้นเนี่ยมันมีขนาดเล็ก ก็สามารถที่จะลงรองพื้นไปได้ก่อนเลยนะคะ เพราะรองพื้นมันจะช่วยกลบ step หนึ่งละ แล้วก็พอคุณลงรองพื้นเสร็จเนี่ย ค่อยมาดูว่าจุดไหนของกระฝ้าปานนั้นที่มันยังชัดเจนมันยังเห็นได้แบบว่าเด่นชัดนะคะ ค่อยเอาเจ้า base หรือคอนซีลเลอร์เนี่ยมาปิดทับอีกทีนะคะ เพื่อเป็นการปกปิดในจุดนั้นๆไป อย่างของพิมเนี่ยถ้าเกิดอย่างวันนี้เนี่ยพิมมี รอยสิวแบบนี้ใช่ไหมคะ พิมก็จะลงรองพื้นก่อน แล้วก็คอนซีลเลอร์ลง คือสำหรับคนที่ไม่มี base หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ไม่ไม่แน่ใจในเรื่องทฤษฎีสีว่าเอ๊ะแล้วของฉันจะใช้สีอะไรดีนะคะ พิมก็ขอแนะนำว่าคอนซีลเลอร์ทั่วไปในสมัยนี้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีคุณภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะกลบสีที่มีพื้นฐานสีต่างกันได้ คือไม่ว่าจะเป็นพื้นแดงหรือพื้นดำนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะทำเวลาที่จะเลือกผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาใช้ก็คือให้ทดลองเลยค่ะ ทดลองที่เคาน์เตอร์นะคะ ทดลองที่เคาน์เตอร์ เพราะว่าเราไม่มีทางจะรู้ว่ามันโอเคไม่โอเค เพราะว่าแต่ละคนสภาพผิวก็ต่างกันด้วยนะคะ คือให้ให้ บี เอ หรือให้พนักงานเขาช่วยลองดูว่าให้เช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้วก็ทดลองลงบนผิวหน้าแล้วว่ามันโอเคไหม ถ้าจะให้ดีให้เขาทดลองเสร็จแล้วเราเดินในห้างสัก สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงกลับมาดูทีว่าหนึ่งไม่แพ้สองมันปิดสิ่งที่เราต้องการจะปิดได้อย่างแท้จริงเราค่อยเลือกซื้อมาใช้กันก็ได้ค่ะนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็วิดีโอนี้ก็จบเท่านี้นะคะ ก็หวังว่านี้จะเป็นประโยชน์บ้างลองดูค่ะ อย่าลืมแบ่งเป็นสองกลุ่ม ถ้ามันใหญ่ปิดก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นนะคะ แล้วถ้าพอลงแล้วเนี่ยมันยังเหลืออีกค่อยปิดอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดมันเป็นจุดเล็กให้ลงรองพื้นก่อนแล้วค่อยมาดูว่าที่เหลือมันเหลืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ค่อยปิดมันนะคะ เพราะบางทีรองพื้นมันก็ช่วยปิดไปได้จุดหนึ่งแล้วนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ